ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 22 เดือน 4 เมษายน 2564 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลัง 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลบวกลบก็คือ 7 วันนะครับ คราวนี้สมการวันที่ 22 เดือน 4 เนี่ย ก็คือ ดาวทิพย์โคโนส ศูนย์องศาดาวทิพย์วาคนุสเท่ากับจุดเจ้าตาแอสเซนแดนต์ ความหมายจะแปลว่า ประสบ กำลังหรืออำนาจอันยิ่งใหญ่ ผู้อื่นแสดงอำนาจของเขาให้เห็น หรืออยู่ภายใต้อำนาจแห่งรัฐเอง ผู้มีสิทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ อันใหญ่หลวง ผู้ตัดสินชี้ขาดในการต่อสู้ สมบูรณาญาสิทธิราช สูตรพื้นฐานสำหรับ รัฐบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ การเมืองอำนาจแห่งรัฐ มหาอำนาจ คราวนี้ ที่ผมอ่าน ตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยในคัมภีร์พระข้อสนธินะครับ ผมอ่านทุกประโยค คราวนี้เนี่ย คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ทุกราศีแล้วถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 26 องศาราศีกรกฎ 32 ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้นกับคุณ 90 80 ลดหลั่นกันไป ทีนี้เนี่ยสมการที่ผมมาพูดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมการที่ดีนะ แต่ผมจะอธิบายลึกไปเรื่อยๆนะครับ คุณตั้งใจฟังนะครับ จุดที่มันสู่รังสีเนี่ยคำว่าสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือ ดาวทิพย์โคโนสกับดาวทิพย์วาคนุส ตรงกลางเนี่ยระหว่างเนี่ย center เนี่ยก็คือจุดที่มาสู่รังสี เราจะมาตีความกัน จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวอิทธิพลของราศีกุมก็คือดาวยูเรนัส ดาวยูเรนัสก็จะแปลว่าเรื่องต่างประเทศ เรื่องคอมพิวเตอร์ สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝัน การติดต่อที่รวดเร็ว อันนี้ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นมีโอกาสที่คุณอาจจะมีการติดต่อทางโลกออนไลน์ เช่น อาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณ หรือว่า อาจจะมีเรื่องราวการติดต่อเกี่ยวเรื่องต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว ทีนี้ถ้าลงรายละเอียดเนี่ย ดาวทิพย์ตัวนี้ครับโคโนส ผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์โคโนสให้คุณฟังด้วย คุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพแล้วก็สิ่งแวดล้อมของคุณ ดาวทิพย์โคโนสมีเฉพาะในดวง Uranian เท่านั้น ดวง Uranian ไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกเป็นคนละวิชากันนะครับ ดาวทิพย์โคโนส ความหมายจะแปลว่า สูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือกว่าสิ่งทั่วไป ที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญ อำนาจบริหาร ความหมายทั่วไป ผู้ใหญ่ หัวหน้าครอบครัว เจ้าของบริษัท ผู้บริหารประเทศ สิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่ การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือ การเปลี่ยนตำแหน่ง ทีนี้เนี่ย ดาวทิพย์โคโนสเนี่ยค่าองศาอยู่ที่ 16 องศาราศีกรกฎ 10 ลิบดาเนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ ภายใต้อิทธิพลของราศีตุล ก็คือเรื่องของ ดาวศุกร์เพราะราศีตุลดาวจำราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยมันก็จะแปลเรื่องของความรักความสุขใจเงินสันติสุขความสบายใจ ซึ่งจุดนี้ก็จะหมายถึงว่าช่วงนั้นมีโอกาสที่คุณจะได้เงินได้ผลประโยชน์ ได้สิ่งที่ทำให้คุณพึงพอใจ ความสุขใจ และ ดาวทิพย์โคโนสเนี่ยเขาอยู่ในเรือนชะตาที่3ซึ่งเรือนชะตาที่3เนี่ย ในความหมายก็จะแปลว่า ในราศีมิถุนก็คือดาวพุธ ดาวพุธก็คือเรื่องของเอกสารสัญญา การติดต่อ การเดินทาง การเจรจา และก็ชายหนุ่ม อันนี้ก็จะ เป็นความหมายว่า คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากลูกค้ารายใหญ่ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากผลประโยชน์บางอย่างที่คุณรอคอย หรือคุณอาจจะมี การที่คุณต้องไปปรับเปลี่ยนหน้าที่ในงานที่คุณทำ เป็น ความรับผิดชอบที่ใหญ่โตขึ้น หรือเป็นสิ่งที่ตัวเราเนี่ยจะต้อง ลงมือทำด้วยตัวของเราเอง และดาววงนอกที่โคจรจริงในวันนั้นเนี่ยมีดาวอังคารอยู่วงนอก ดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ในราศี29 องศาราศีมิถุน6ลิบดาได้รับอิทธิพลของราศีมีน ก็คือสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน ก็คือประมาณว่า ตัวคุณเนี่ยอาจจะ เช่นสมมติว่าคุณอยู่ๆก็อาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณ คุณจะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็สามารถทำได้ คือเราเห็นอยู่แล้ว ว่าตรงเนี้ย เราทำแล้วก็ได้เงินเราทำแล้วก็ มีงานที่ เติบโตขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่านะเรามีเวลาเราก็ต้องทำ หรือถ้าเราบางครั้งเราไม่อยากทำเขาก็จะแบบ ขยันขยอแบบนะทำให้พี่หน่อยนะน้องน้องทำให้พี่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ ตัวเรารู้สึกว่าบางครั้งเราอาจจะเหนื่อยก็ได้แต่เราไม่อยากทำแต่เราก็ต้องทำ แล้วก็เป็นเรื่องของการที่เราต้องช่วยเหลือ เพราะว่าในเรือตาที่3เนี่ยดาววงนอกเนี่ย มีดาวทิพย์ตัวหนึ่งก็คือฮาเดส ผมจะอ่านความหมายของดาวทิพย์ฮาเดสให้คุณฟังด้วย คุณจะได้ไปประยุกต์กับสิ่งที่คุณได้เจอ ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยมีเฉพาะในดวง Uranian เท่านั้น ดวง Uranian ไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ คราวนี้ดาวทิพย์ฮาเดสเนี่ยก็จะแปลว่า ความยากจนความต้อยต่ำพลังทำลายจากอดีตขยะ ความสกปรก ความลังเลรีรอความล่าช้าความหมายทั่วไป ความยากจนความไม่ราบรื่นขยะมูลฝอย การเจ็บป่วยชนิดเรื้อรังหรือตกอยู่ในสภาวะผิดปกติ หรือยากลำบาก ทุกขเวทนาความเป็นม่าย โรคติดต่อของเก่า ซึ่ง จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คือคุณฟังที่ผมพูดความหมายไม่ต้องตกใจ เพราะว่าดาวมันจะมีทั้งสองด้านเพียงว่า ดาวดวงนี้เนี่ยอาชีพฮาเดสก็เช่น หมอพยาบาลทหารตำรวจครูคนทำอาหาร วิศวะซ่อมแซมไฟแนนซ์ปล่อยเงินกู้ อันนี้ก็คือเป็นการประยุกต์กับอาชีพ อันนี้ก็ อังคารฮาเดสโคโนสตรงนี้มันก็จะแปลว่ากิจกรรมที่คุณ จะต้องมีการช่วยเหลือการที่คุณจะอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่าง แล้วก็เป็นสิ่งที่เมื่อคุณทำแล้วเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะ มีความสำเร็จการเติบโต เหมือนการเลื่อนขั้นเหมือนแบบ คุณทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แบบ ลูกค้าเชื่อมั่นตัวคุณ เจ้านายเชื่อมั่นตัวคุณ ทุกคนมีความรู้สึกมองคุณในลักษณะที่ คุณเป็นผู้ใหญ่คุณเป็นคนที่ สามารถที่นำความสำเร็จดีๆ มาสู่ลูกค้ามาสู่องค์กรแบบนี้ได้ เพียงแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแบบ เติบโตอ่ะคุณมีอำนาจที่คุณจะต้องลงมือทำ คือประมาณว่า มันเหลือคุณคนเดียวที่คุณจะต้องเข้าไปทำ หรือว่ามันเป็นภารกิจอันใหญ่หลวงที่ เขามอบหมายให้เราอย่างเงี้ยก็ได้นะ อันนี้คือการอธิบายปรัชญาของดาวนะครับ ก็ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่าช่องผมไม่ใช่มาทำคลิปแบบ general reading general reading คืออะไร ก็คือการอ่านภาพรวมไม่ได้เจาะจง คนเป็นล้าน จะโดนก็ได้ ไม่โดนก็ได้ ดวงเราดวงเขาสลับกัน ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบนั้น ผมไม่ได้มาทำคลิปเล่านิทาน Snow White Cinderella ให้เด็กนอนหลับฝันดี กินนมก่อนนอน อันนี้ผมอ่านจากวงโคจรจริง แล้วผมบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน 100% บวกลบ และ แต่คุณไม่ต้องมาเชื่อผมเพราะอะไร เพราะผมอยากให้คุณไปพิสูจน์ไปกับผม คุณไปจดที่ปฏิทิน คุณเฝ้ารอจดจ่อ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพียงแต่อีกนิดนึงผมอยากให้คุณ ต้องไปประยุกต์อาชีพคุณด้วย เพราะว่าคนที่ดูคลิปนี้100คนก็จะ100อาชีพใช่ไหม สิ่งแวดล้อมของคุณก็จะแตกต่างกัน แต่ผมกำลังจะบอกว่าอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ ที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แต่ว่าคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณนะ แล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สมาชิกช่องรายเดือนทั้ง2ช่องที่คุณยังเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ก็คือช่อง Uranian รายเดือนเดือน100บาท ผมก็ได้70บาท สมาชิกรายเดือนอีกช่องหนึ่ง Uranian Line เดือนละ80บาท ผมก็ได้50บาท ก็ประมาณว่าเดือน120บาทที่รายได้ที่ผมได้นะ ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านไม่ใช่ แต่เงินนั้นเอาไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีการเสื่อม แล้วก็ข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกช่องคุณจะได้ดูคลิป ล่วงหน้าก่อนคนอื่น30วันบวกขึ้นไป บวกลบ และระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา ไม่มีภาพมืดไม่มีสะดุดเปิดมาก็ดูได้เลย แล้วก็ ถ้าคุณเป็นสมาชิกทั้งสองช่องคุณก็แอดไลน์มาหาผม ผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณฟรีมูลค่า444บาท คุณจะได้เห็นว่า คุณจะดูคลิปไหนมากน้อย ก็คือตามจุดเจ้าตาที่คุณมีนะ สูงสุด5ราศีน้อยสุด3ราศี ใครที่เป็นสมาชิกช่องเดียวอีกช่องหนึ่งคุณไม่ได้เป็น คุณอาจจะคิดว่าวันที่เกิดเหตุการณ์เหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่า2ช่องนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่อง คลิปที่คุณดูผมก็ต้องขอโทษด้วยบางทีมันอาจจะมีภาพมืดหรือมีสะดุดคุณอาจจะหงุดหงิดอย่าโกรธอย่าเกลียดผมนะ เพราะว่าผมจำเป็นที่ต้อง ลงคลิปที่มีความแตกต่างผมไม่มีทางเลือกจริงเพราะไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่องเขาก็รอ เขาก็ต้องไปสมัครสมาชิกเขาก็รอดูฟรี แบบไม่มีโฆษณาหรือ คือทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนอาจจะงง ไม่เคยต้องเสียตังค์ดูอย่างเงี้ย ก็คือ ถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ยYouTube เนี่ยยอดวิว 10,000 วิวก็จะได้เงินประมาณ1เหรียญดอลลาร์ค่าโฆษณา แล้วผมอธิบายแบบ ละเอียดเป็นเหมือนวิชาการ ที่เอาเหตุเอาผลมาอธิบายว่าไอ้ประโยคที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ได้นั่งเทียนพูดไง ฉะนั้นเนี่ยคนที่ดูเนี่ยมันก็จะเป็นพวกจอมหงวนไง จอมหงวนแบบเหมือนสอบจอมหงวนที่เราดูหนังจีนอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยคลิปหนึ่งก็จะมีคนดูแค่100วิว300วิว ค่าโฆษณาก็จะได้ประมาณ25สตางค์3สลึง75ตังค์บาทเดียว ก็ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5บาทมาต้มกิน นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องและทำไมสมาชิกช่องถึงได้สิทธิประโยชน์มากมายมหาศาล ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่ามีคนเกลียดผมมีคนไม่ชอบขี้หน้าผมมี คือ อาจจะแบบว่า เขาไม่เข้าใจไงนี่ผมก็เลยต้องมาอธิบาย ว่าเหตุผลเป็นแบบนี้นะ ก็โปรดเห็นใจผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกยังไงคลิปนี้คุณก็ได้ดูก่อนล่วงหน้า3วัน5วัน7วันบวกลบแน่นอนนะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับแต่เวลาดูอาจจะมีสะดุดนะก็เข้าใจนิดนึง อันนี้เนี่ย ดาวทิพย์วาคนุษ อันนี้ก็สำคัญ ดาวทิพย์วาคนุษเนี่ยผมจะอ่านความหมายของดาวทิพย์วาคนุษให้คุณฟังด้วย คือดวง Uranian จะมีดาวทิพย์อยู่8ตัวนะครับ คราวนี้ดาวทิพย์วาคนุษเนี่ย ความหมายแปลว่า พลังงานอำนาจแรงกำลังความรุนแรง ความหมายทั่วไป กำลังอำนาจอันสูงสุด ผู้มีอำนาจอยู่ในมือความยิ่งใหญ่ และ ดาวทิพย์วาคนุษเนี่ย เขาอยู่ที่6องศาราศีสิงห์54ลิบดา คือราศีสิงห์เนี่ยก็จะหมายถึงตัวเราอยู่แล้ว เพราะว่าราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็คือตัวเราสามีพ่อผู้ชาย อันนี้ก็จะเจาะจงมาที่ตัวคุณ แล้วก็ค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ย6องศาราศีสิงห์54ลิบดาเนี่ย ที่ดาวทิพย์วาคนุษอยู่เนี่ย อิทธิพล ก็คือ ดาวพุธ ก็คือเรื่องของการติดต่อการเดินทาง อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายบริบทว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีคนมาติดต่อแล้วเขาต้องติดต่อตัวคุณเขาเน้นตรงที่ตัวคุณ แล้วก็ หรือไม่งั้นก็จะแปลความหมายอย่างนึงว่า ตัวคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในการเดินทางการไปรับหน้าที่ สิ่งที่ เหมือนตัวคุณต้องมีการปรับ หน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่โตขึ้น แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ดาวทิพย์วาคนุษเนี่ยเขาอยู่เรือนตาที่4เรือนตาที่4ก็จะหมายถึงการเรียนรู้ความเป็นบ้าน เรือนตาที่4ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์จันทร์ก็หมายถึงของที่เราถูกใจความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน แล้วก็อันนี้จันทร์หนึ่งครั้งนะเดือนไตรสี่นะและดาววงนอกที่โคจรจริงนะวันนั้นเนี่ยก็มีจุดเจ้าตาจันทร์ที่อยู่วงนอกอีก1จุดซึ่งค่าองศาอยู่ที่22องศาราศีสิงห์55ลิบดาเนี่ยอันนี้ก็อยู่ค่าองศาของราศีแคปปิคอน แคปปิคอนก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกรราศีมังกรเป็นการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เพราะถ้าเกิดบอกว่ามังกรแต่ว่า สัญลักษณ์มันก็ต้องเป็นตัวยาวๆเหมือนมังกรที่อยู่ตามโอ่งราชบุรีโอ่งรองจุ่มน้ำแต่นี่คือใช้ เป็นแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลหางเป็นปลาอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้เป็นการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นการให้ข้อมูลที่หลอกคนไทยว่ามันคือ ราศีมังกรแต่ภาพเนี่ยมันไม่ใช่ อันนี้มันก็คือผิดละ ก็คือปรัชญาของแคปิคอนก็คือแพะภูเขาเปรียบเทียบไม่ง่ายคือเหมือนปีนหน้าผาปีนเหวได้ไม่มีสัตว์ไหนทำได้ อันนี้ก็จะเป็นปรัชญาว่า สิ่งที่ คุณจะได้รับ ก็คือสิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่ได้แบบคุณ ก็จะมีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่คุณจะต้องเข้าไปทำ หรือคุณอาจจะมีการที่คุณทำงานครั้งเก่าที่คุณค้างมานานประสบความสำเร็จ หรืองานที่คนอื่นเนี่ยเขาทำแล้วเนี่ย มันไม่ดีอ่ะเขาต้องมาให้คุณแก้ แล้วคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหาให้เขาได้ ทุกคนแบบ โฟกัสมาที่ตัวคุณ หรือ ตัวคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่าง เช่นสมมุตินะยกตัวอย่างง่ายๆให้คุณเห็นภาพนะ สมมุติว่าคุณเป็นปลัด ในปลัดอำเภออยู่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วคุณสอบนายอำเภอได้ นายอำเภอที่คุณสอบได้อยู่จังหวัดสงขลาอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมีการเดินทาง ถูกไหม การเดินทางในที่นี้เนี่ย ก็ความหมายก็คือดาวทิพย์วาคนุษเนี่ย วาคนุษก็คือพลังอำนาจที่เป็นเหมือนนักปกครองหรือว่าสิ่งที่ ตัวเราเป็นแรงผลักดัน แล้วก็ ดาวทิพย์วาคนุษคือดาวอีกคนของดาวพุธก็คือการเดินทางการติดต่อมีคนมาติดต่อคุณหรือตัวคุณต้องมีการติดต่อการเดินทาง และจุดเจ้าตาจันที่อยู่วงนอกก็คือของที่ถูกใจแต่มีข้อจำกัดเช่น คุณอาจจะไปทำหน้าที่ จุดนี้ทั้งๆที่คุณอาจจะไม่อยากทำ ไม่อยากย้ายแต่คุณย้ายไป คุณก็อาจจะได้บางอย่างที่คุณ มีความรู้สึกว่า ได้รับการยอมรับ จากคนใน ที่ทำงานคนในมวลชนลูกค้า คำว่าได้รับการยอมรับจากมวลชนลูกค้าก็คือเรือนตาที่สี่ก็คือความเป็นบ้าน ก็คือ จุดเจ้าตาจันทร์หนึ่งครั้งแล้วก็จันทร์ตัวนี้อีกหนึ่งครั้งก็คือจันทร์มีสองครั้ง ก็จะมีโอกาสที่คุณ จะได้รับของบางอย่างที่คุณพึงพอใจ ได้มากกว่าหนึ่งครั้งถึงสองครั้ง อันนี้นี่ก็คือ เป็นเรื่องที่ตัวเราจะต้องทำด้วย คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม 45 องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม 90 องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม180องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ